สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive ครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวกับมือถือใหม่ล่าสุดจาก vivo นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ กับรุ่นที่หลายคนรอคอยและมีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนะครับ นี่คือ vivo X สามร้อย Series เราจะมาเริ่มต้นกับแน่นอนว่าเราต้องรุ่นรุ่น Pro ก่อนนะครับ โดยรุ่น Pro นั้นนะจะได้ในเรื่องของเลนส์นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป และในเรื่องการซูมนั้นจะทำได้ดีมากขึ้น เพราะว่าจะเป็นการ crop จากเลนส์ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ และแน่นอนครับมันมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกที่คนเห็นไปคือสีฟ้านะครับ ต่อมาคือสีดำนะครับที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงที่เรียกได้ว่าดูมีความเท่อยู่ในตัวนะครับ วัสดุยังเป็นโลหะ แล้วก็ตัวเครื่องนั้นตอนนี้เปลี่ยนเป็นหน้าจอแบบเรียบแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นหน้าจอโค้งแต่อย่างใดครับ แถมที่สำคัญก็คือกล้องนั้นก็ยังเป็นทรงกลมตามเอกลักษณ์อยู่นะครับ ยังคงจับมือกับไซส์เช่นเคยนะครับ ความลื่นไหลระบบบริการเป็น ตัว Origin โอ เอส เวอร์ชันหก นะครับ ที่จะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามครับ ใครที่คิดว่า เอ้ย มันเป็นมือถือที่เรียกว่าราคาสูง เพราะว่ามันเป็นเรือธง แต่ว่าเราให้คุณดูภาพตัวอย่างกันก่อนครับ ตั้งแต่เลนส์ระยะ ultra wide จนถึงเลนส์แบบตัวหลักเลยนะครับ การซูมนั้นถือว่าทำได้ค่อนข้างดี อันนี้นี่เรายังไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมที่มีชื่อว่า เลนส์ kit นะครับ ซึ่งเป็นตัว Travel ทำให้สามารถจะเพิ่มระยะการซูมอย่างที่คุณกำลังจะเห็นต่อไปนี้นะครับ โดยชุดนี้นะครับก็จะมีราคาที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าใครพรีออเดอร์ก็จะมีส่วนลดลงไปนั่นเองครับ จุดเด่นของเลนส์ชุดนี้นะครับนั่นก็คือที่เราสามารถจะกดในเรื่องของการซูมได้ โดยสามารถลากได้สุดๆถึง ห้าพันสี่ร้อย มิลลิเมตรเรียกได้ว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าผลงานที่จะออกมานั้นนะก็จะแตกต่างจากชุดเลนส์ปกติ และตัวนี้ยังสามารถใช้กับในรุ่นของ vivo X สามร้อย ธรรมดาได้ เพราะว่ามันจะมี ตัวชุดของ kit ที่เป็นการซูมนั้นเพิ่มเข้ามานั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกับ vivo X สามร้อย ธรรมดากัน X สามร้อย ธรรมดาก็คือ จากคนที่ก่อนหน้านี้อยากได้ตัว X สองร้อย Pro mini เพราะว่าฟีเจอร์นั้นจัดเต็ม แต่ว่าขนาดที่เล็กลงนะครับ นี่ก็คือมือถือรุ่นที่คนรอคอยครับ การซูมนั้นอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังคงได้ไม่แตกต่างจากรุ่นพี่ แต่สิ่งที่ได้นะครับคือชุดเลนส์ทั้งหมดนั้นเกือบเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ก็จะทำให้การเก็บ detail ต่างๆ นั้นนะจะทำได้ดีขึ้นทางภาพนิ่งและวิดีโอครับ ก็ภาพนิ่งที่ออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตั้งแต่ระยะ กว้างสุดจนถึงระยะที่เป็นสูงสุดไฮบริดนะครับ ที่เราถ่ายมาให้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบเต็มมาให้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไม่พอ อย่างไรก็ตามครับวิดีโอนั้นน่ะมันก็ยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับอย่างที่คุณได้เห็นไปนะครับ และ vivo X300 ก็ยังมาให้หมด สาม สีนะครับ แล้วก็ความจำนั้นนะจะมีตัว ห้าร้อยสิบสอง แรม สิบหก มาให้เลือกด้วย เปิดตัวนะครับ ปลายเดือนนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับ